ชีวิตเลือกผัวแก่ แรกๆก็ว่าดี เนาะพออยากได้เงินได้ทองเขา พออยู่มาเจ็ดปียายจ๋าเอ้ยตอนเนี้ยไม่รู้แปลกๆฮอร์โมนหรือเปล่าวัยทองหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่าความต้องการ สูงกว่าเดิมมาซาน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวนะคะอ่าเป็นคำถามการคุยกันนะคะพี่น้องค่ะอารมณ์ในตอนนี้เนาะยังไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่มาปรึกษาและพูดคุยกันก็ช่วยกันแนะนำคุยกันดีๆนะคะพี่น้องเนาะอ่ายายจ๋านะเรื่องราวของน้องนะคะแต่งงานตอนแต่งงานเนาะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอายุสามสิบสี่ปีปัจจุบันนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปีตอนแต่งงานสามีก็หกสิบห้า เนาะตอนนี้เขาอายุเจ็ดสิบสอง เอาตรงๆนะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรล่ะเขาก็ดีทุกอย่างดูแลเงินทองใช้หนี้ใช้สินสร้างบ้านอยู่เมืองไทยนะคะอ่าแต่ตอนนี้เราอยู่ในต่างแดนกันนะคะแล้วทีนี้คือปัญหา อ่ะเหมือนกับคนเราอะหมดภาระเนาะเออหมดภาระ หนึ่งนะไม่ต้องทุกข์เรื่องเงินเงินทองทองหนี้หนี้สินนะอ่ามีเวลาเพิ่มขึ้นมีความสุขมากขึ้นความสุขไหลย้อนเข้ามาหาตัว เออแล้วมีความต้องการสูงก็คุยกับสามีตรงๆอะนะอย่างเมื่อก่อนเขาใหม่ๆเขาก็โอเคในพูดถึงในมุมนั้นจริงๆตอนนั้นเราซีเรียสเราอยากได้เงินเราเอาสิ่งนั้นมาทดแทนทุกอย่างอืมเนาะแต่ปัจจุบันนะคะมีความรู้สึกคุยกับเขาตรงๆแหละ ว่าที่รักทำทุกอย่างอะเพื่อที่จะให้มีให้สามีร่วมด้วยช่วยกันแต่งเติมความสุขไม่ได้คิดที่จะนอกใจนะคะเนาะแต่ฝรั่งนะคะตอนนี้เจ็ดสิบสองปีอะความดันเขาก็ขึ้นนะคะเขาก็บอกว่าโอ้ฉันก็ได้แค่นี้แหละอืมบางเดือนครั้งเออสองเดือนครั้ง หรือยังไงนะคะแต่ตัวเราไม่โอเคแล้วยิ่งเวลานานๆเข้าผู้ชายเนาะเวลารอนานๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รอเรามันก็แย่แล้วคนแก่ไอ้ร่วมด้วยช่วยเราเนี่ยมันยากยายจ๋าโอ้ยว่าสัน <laughs> โอ้ยปวดหัว นะมาคุยกันนะคะพี่น้องขาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ถึงกับสาวๆให้พินิจพิจารณาอืมตอนอยากได้เงินลืมทุกอย่างได้ทุกอย่างแต่พอหมดหนี้หมดสินมีเวลาว่างเออนะไตร่ตรองตัวเองยังมีสปิริตยังมีฮอร์โมนยังมีหลายสิ่งหลายอย่างหรือว่าวัยทองอืมเนาะอันนี้การเปรียบเทียบนะคะ ความต้องการมันเพิ่มเติมนะคุยกับสามีสามีบอกว่าฉันรักเธอนะอืมแต่ในเรื่องแบบนี้ <laughs> ฉันก็แก่ลงทุกวันนะคะเนาะก็เป็นสิ่งที่แบบเปิดใจบางครั้งก็โกรธแบบปึงปังแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร นะเราก็ต้องถอยหลังกลับมาทีนี้ความรู้สึกตอนนี้แอบคุยกับนุ่มนะแค่คุยในแอปเนาะ เพราะไม่ได้ทำงานอยู่ดูแลสามีนะ ก็รู้สึกดีแต่ใจจริงยังไม่ได้คิดที่จะทำนะอันนี้มาถามแล้วพูดคุยกัน สามีก็บอกว่า ถ้าฉันสนองเธอไม่ได้ เธอจะไปแซบกับผู้ชายใหม่ฉันก็ไม่ว่านะแต่พูดเหมือนประชดพูดเหมือนกับว่าอืมไม่ได้เต็มใจแต่เขาก็ เหมือนกับห้ามไม่ได้เนาะอืมเราก็เลยรู้สึกแย่นะก็เลยมาถามไถ่ถึงแม่ๆทุกๆคนว่าเป็นยังไงว่าซั่น <laughs> ใครเป็นเหมือนเขามั่งนะคะตอนนี้สี่สิบเอ็ดหรือว่าเป็นฮอร์โมนเนาะอันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนแนะนำว่า ให้ซื้อของมาใช้สิถ้าคุณไม่คิดที่จะไม่อยากที่จะทำผิดต่อสามีเพราะนึกถึงความดีเขาถ้าเราควบคุมได้ก็ทำอันนี้ถูก เนาะ ในสมัยปัจจุบันนะคะเรื่องพวกนี้ไม่น่าอายเลยกับการเดินเข้าร้าน ซื้อของเล่นนะคะเพื่อช่วยเหลือตัวเองอ่าอาจจะร่วมด้วยช่วยกับสามีก็ได้ลองฝึกเนาะหาของเล่นมาเล่นกันนะเออจักสิวาจังใดสำหรับยายจ๋ากะนะเออในเรื่องแบบนี้เนาะอืมก็ลองดู คนเราถึงที่สุดของที่สุดถ้าเราเอาความอยากมาเป็นที่ตั้ง แล้วทำให้ ชีวิตที่อยู่สบายพัง เราโทษใครไม่ได้นะสาว ยายจ๋าขอฝากสี่สิบเราก็มีอายุแล้วเนาะยายจ๋าสี่สิบแปดนะย่างสี่สิบเก้าบอกเลยหมดสภาพนะยายจ๋านะฮะอ่าพอย้อนมาถึงน้องนะฮะอืม สี่สิบเอ็ดเราก็มีอายุแล้วนะ นะวัดบวกลบคูณหารให้นึกถึงความดีให้นึกถึงสิ่งที่ได้ เอออย่าได้เสีย เพียงแค่ กามารมณ์ นะในมุมยายจ๋าแต่ถ้า ถึงที่สุดของที่สุด เนาะไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องเปิดใจอันนี้เขาก็เรียกว่าเปิดใจแล้วนะคุยกับสามีไอ้เรื่องคำว่า สามผัวเมียหรือว่าสามีที่อายุมากเขาเนี่ยป่วยแล้วหนักเนี่ยแล้วปล่อยให้เมีย นะ ไปมีความสุขกับคนอื่นไม่ใช่ไม่มีในต่างแดน นะแต่ยายจ๋าอยากให้ เลือก ในสุดท้ายของ เถอะนะเพราะเขาก็ยังให้ได้อยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะกระตุ้นยังไงอ่ะพี่น้องขาอันนี้ค่อยกระบรุสิว่าไปทางใดนะชีวิตโอ้ยนี่ละเด้อเงินเงินทองทองยามมีหนี้มีสินยามลำบากอืมเราคิดว่าเราทำได้ทุกอย่างยอมได้ทุกอย่าง นะพอเนาะหมดภาระหนี้สินอยู่แบบสบายชิวๆเนาะมีทุกอย่างเป็นของตัวเองแล้วทีนี้จะเรียกร้องหาสิ่งที่ขาดก็คือความสุขในตรงนี้ หลายๆคนนะคะอืมถ้าดึงเนาะตัวเองไว้ได้ เราก็จะไม่เสียนะคะกับคำว่าคู่ของเราทนอีกนิดบุญวาสนาเราเลือกเข้ามาแล้วหัวใจเขาดูแลเรามาดีนะวันนี้ถ้าก้าวปุ๊บขึ้นไปเขาเสียใจหนักแล้วตัดเราทิ้งไอ้ส่วนที่เราเคยได้ นะงานเราไม่ได้ทำจะทำยังไงสาว อย่าเอาเพียงแค่จุดเล็กๆหรือว่าเอาใจหรืออารมณ์ตัวเองมาตัดสินถ้าบวกลบคูณหารแล้วสี่สิบเราไม่ใช่เด็กแล้วเรามาครึ่งทางแล้ว นะเราต้องเลือกความ เขาเรียกว่า อะไรอะ หลักค้ำประกันตัวเองนะอืมงานถามว่าอันนี้พูดเองนะคะพอน้องไม่ได้ถามเข้ามาเนาะถามว่า เจ็ดปีเราไม่ได้ทำงานตอนนี้เราอยากทำงานไหม อ่ะพูดนะตอนนี้เราอยากทำงานไหม อืม ถ้าเราเริ่มทำงานเราก็ทำได้แต่ถ้าเราไม่อยากทำงานเรายังใช้เงินเขาอยู่สองผู้ชายที่คุยแอปนะฮะเอ่อดีแล้วที่ยังไม่ได้ออกไปถ้าได้ชิมบอกเลยเราติดใจ นะไม่หันหลังแน่นอนทุกข์ก็ยอมละทีเนี้ยเพราะ คือความสุขอืมมันมาเติมเต็มไง นั่นคือปัจจัยช่วงระหว่างนี้เรายังไม่ได้ก้าว เออ เราลองบวกลบคูณหารว่า มันจะเป็นความสุขที่แท้จริงหรือจะก้าวออกไปเจอความทุกข์และผู้ชายคนนั้นนะมันจะให้แต่ความแซ่บ หรือเราหวังแต่ความแซ่บของเขา เออ แล้วเขาจะให้เงินเราได้เหมือนผัวที่ให้อยู่ไหม ถ้าไม่ได้ล่ะจะทำยังไง คิดคิดคิด ตั้งสติ นะ เออแต่ถ้าอยู่ไปอีกห้าปีหกปี หรือสิบปี นะฝรั่งแรงอ่อนจริงๆเราปฏิบัติดูแลเป็นผู้ดูแลนะฮะไม่แน่อาจจะอยู่ได้ เนาะเพราะความดีของเรานะทุกคน อันเนี้ย จริงๆเนาะก็หวังว่าคำพูดของยายจ๋านะคะจะเป็นสติเตือนใจ เอ่อก่อนจะก้าวไม่มีใครผิดนะอืมคำพูดหนึ่งที่ยายจ๋าได้ยินนะคะชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถูกถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่ได้สิ่งที่ต้องการอืมถ้าเราไม่ยึดมั่นแต่ความกามารมณ์เนาะอืมเราได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่ตอนนี้หัวใจไปจดจ่อกามารมณ์แล้วเราจะยอมทิ้งทุกอย่าง แล้วไปเริ่มต้นใหม่ได้จริงเหรอ ทำได้จริงเหรอและผัวที่ออกปากว่า ไปสิอยากไปหาใหม่เหมือนเสียงประชดนะ ถ้าเราไปจริงๆเขาทิ้งเรา เราพร้อมจะรับไหมอะ เออหยอกล้อเขาว่าอืมถ้าเกิดฉันไปแล้วเกิดฉันไปติดใจล่ะก็ไปสิ คำว่าก็ไปสิเสียงสองของเขาเราก็ต้องรู้แล้วคำพูดนี้ไม่น่าจะลองเพราะมันความเจ็บปวดนะคุณโอ้เอาจริงๆลองดูดิย้อนใจเขาใจเราถ้าสมมติว่าผัวพูดกลับมาหาเรา ตัวเราจะยังไงอะ วีดอีกผู้หญิงอะเอาแต่ใจได้อีกอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่นะ ใช้สติเยอะๆสี่สิบเอ็ดอายุไม่ใช่น้อย อ่า ชีวิตคู่ชีวิตคนนะ พัง เพราะ เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นตัวอย่างให้เห็นมากมาย แล้วเราล่ะจะตัดสินใจยังไง ขอคำแนะนำของทุกๆคนนะคะ พี่น้องขาช่วยกันเนาะช่วยกันนะคะ อย่าติอย่าว่ากันแรงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเนาะก็ธรรมดากำลัง นะก็ขอบคุณที่กล้ามาถามคุยกับยายจ๋าแล้วยายจ๋าอนุญาตเอามาเอ่ย เป็นข้อแนะนำและถาม พี่น้องทุกท่านเพื่อช่วยแนะนำเพิ่มเติมเนาะของเล่นปัจจุบัน อืมยายจ๋าก็ไม่เคยหรอกนะ <laughs> เพราะยังเพราะสภาพตอนนี้เอ้ยบอกเลยว่าขอหลับแบบนี้แล้วกันนะ <laughs> อย่างนี้ต้องลองเฮ้ยใครเคยลองแล้ว อืมยังไงอะไรมาแนะนำน้องเขาหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> เอ้ย สิบแปดบวกสิบแปดบวก เอ้ย